ข่าวดี ครม.อนุมัติแล้วช่วยทุกกลุ่ม เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐด่วน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้มีข่าวดีจากทางรัฐบาลมาเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมทางคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายซึ่งมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อลดค่าครองชีพในทุกมิติให้กับพี่น้องประชาชน แต่เนื่องด้วยผู้ให้บริการรถไฟฟ้าในปัจจุบันนี้นะคะ มีรูปแบบสัญญาสัมปทานและสัญญาจ้างเดินรถที่มีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขนะคะทางธุรกิจแตกต่างกัน จึงได้มีการกำหนดให้ประชาชนค่ะ ลงทะเบียนตามเงื่อนไขที่มีการกำหนดไว้บนแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อรองรับการใช้งานตามนโยบายของทางรัฐบาลโดยเงื่อนไขการลงทะเบียนนั้นนะคะ ก็เป็นเพื่อการยืนยันตัวตนค่ะ คุณผู้ชมของบุคคลที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นนะคะ โดยระบุเพียงแค่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และสามารถใช้ผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต และบัตรเดินรถโดยสารได้ค่ะ คุณผู้ชมที่มีการเคยลงทะเบียนไว้นะคะ ที่จะใช้งานกับระบบรถไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะสำหรับบัตรนะคะที่ได้รับการยืนยันตัวตนและลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์โดยอัตโนมัติค่ะ โดยจะใช้งานหลังจากที่เริ่มโครงการนะคะ คุณผู้ชมก็คือจะเริ่มโครงการในช่วงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งจะสามารถใช้ได้ทั้งรถไฟฟ้าบนดินและใต้ดินในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
โครงการที่รัฐบาลได้นำเสนอนะครับก็คือการนำเสนอเรื่องของรถไฟฟ้าครับพี่น้องประชาชนครับวันที่หนึ่งตุลาคมนี้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายดีเดย์ราคาเดียวหนึ่งตุลาคมนะครับครอบคลุมทุกสายทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลทั้งบนดินและใต้ดินซึ่งแน่นอนครับจะเป็นการลดค่าครองชีพโดยจะมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นและก็ลดปริมาณการใช้รถยนต์บนท้องถนนรวมทั้งลดค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ครับจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับโดยผู้ที่ใช้บัตรทั้งสองประเภทนะครับผมใช้ความเข้าใจง่ายๆก็คือทุกวันนี้เนี่ยท่านขึ้นทางด่วนท่านใช้บัตรเครดิตที่เป็น Master Card Visa Card เนี่ยแตะและก็สามารถขึ้นได้นะครับอันนี้คือบัตรที่หนึ่งก็จะมาใช้ในโครงการต่างๆของรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายครับบัตรที่สองที่เราเรียกกันว่าบัตรแรบบิทอันนี้เป็นบัตรเติมเงินหลายท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราเติมเงินเข้าไปในบัตรห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างเราแตะไปมันก็จะถูกหักไปทั้งสองรูปแบบนี้นะครับจะถูกนำมาใช้ในทุกเส้นทางเกือบสองร้อยสถานีในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับโดยเริ่มต้นที่จะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับ